ไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ล่าสุดที่เรียกกันว่า Omicron นั้นน่ากลัวแค่ไหน ผมคิดว่ากลัวไว้ก่อนดีกว่าไม่กลัวครับ เพราะว่าข้อมูลเบื้องต้นนั้นบอกว่ามันแพร่กระจายได้เร็วกว่าเดลต้า และมันอาจจะมีความสามารถในการหลบเลี่ยงวัคซีนได้ ถ้ามันหลบเลี่ยงวัคซีนได้นี่คือความน่ากลัวครับ เพราะว่าเราฉีดวัคซีนไปแล้ว เราบอกว่าก่อนสิ้นปีนี้คนไทยจะได้เกิน หนึ่งร้อย ล้านโดส เราจะได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากร เราก็นึกว่าเราสบายแล้ว เราข้ามเส้นแดงแล้ว เราจะรอดแล้ว แต่ถ้าเจ้า Omicron นี่มันมาบอกว่าไม่จริง มันสามารถสร้างอิทธิฤทธิ์ ที่จะหลบเลี่ยง วัคซีนไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหน ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อที่คนไทยชอบที่สุดนั่งรออยู่ ยอมจ่ายตังเองเพื่อจะฉีด หรือว่าเป็นวัคซีนไข้ ทั้งหมดทั้งปวงนี้คือสิ่งที่เรายึดเอาเดลต้าเป็นหลัก แต่พอเจ้าเดลต้าตอนนี้มันเป็นเจ้าครองตลาดอยู่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้า Omicron เนี่ยแทรกตัวเข้ามา ไม่จำเป็นต้องยึดครองตลาด เพียงแต่ว่ายึดตลาดได้สัก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแหละครับ มันก็จะกลายเป็นภัยคุกคามที่ใหญ่โตน่ากลัว โดยเฉพาะในช่วงธันวา ธันวานี่ในประเทศไทยเรามีจุดเปราะบางอย่างน้อยสามอย่าง ก็คืออากาศเย็น มาตรการของเราผ่อนเบา เราเดินทางไปไหนมาไหนอย่างสะดวกสบายมากขึ้น และเผลอตัวครับ ไม่ใส่หน้ากากไม่รักษาระยะห่าง นึกว่าก็ฉีดวัคซีนกันแล้วนี่ แต่เจ้า Omicron ไม่สนใจครับ วัคซีนไม่วัคซีนมันบอกว่ามันกระโดดข้ามกำแพงวัคซีนได้ มันมุดใต้ดินได้ ดังนั้นกลัวไว้ก่อนเป็นดีครับ จะได้ฉลองปีใหม่เข้าดาวคริสต์มาสกันอย่างระมัดระวัง ฉลองได้แต่แบบ New Normal เพราะว่าเจ้า Omicron เนี่ยเป็นตัวหนังสืออักษรกรีก อันดับที่ สิบห้า อันดับที่ สิบห้า นี่ก็คือกลางๆแล้ว เพราะว่ามัน มาตั้งแต่ เอลฟา แกมมา เดลต้า เสร็จแล้วก็มาตัวนี้ Omicron นี่คือ O ตัวเล็ก ตรงกันข้ามกับ O ตัวใหญ่คือโอเมก้าครับ Omicron คงต้องไม่ถึงโอเมก้า เพราะว่าถ้า Omicron เองเนี่ยเราเอาไม่อยู่เนี่ย อย่าให้มันกลายเป็น Oh my God นะครับ นี่แหละ เตือนกันมาตั้งแต่ต้นๆ เพื่อว่าถ้าเราสกัดได้ เราก็ไม่ต้องแตกตื่น ไม่ต้องตกใจ และที่สำคัญไม่ต้องกลับไป work from home กักตัวอีกนะครับ นี่คือสุดยอดของการป้องกันตัวเองคือต้องไม่กลับไปสู่ วิถีชีวิตแบบเก่า Old normal วันนี้เราเข้ามาสู่ new normal แล้ว ยังไงยังไงเราย้อนกลับไปไม่ได้ครับ ฉะนั้น Omicron อย่าให้กลายเป็น Oh my God นะครับ